สวัสดีครับผมภราไดย ลั้วสมบูรณ์ ครับ แล้วนี่ก็คือเครื่องควบคุมการประจุแบตเตอรี่จากแสงอาทิตย์นะครับ ผ่านแผง Solar Cell นะครับ หรือเรียกว่า Solar Cell Charger Controller นะครับ เครื่องควบคุมตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับแบตเตอรี่ชนิดแห้งนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ ความจุไม่เกิน เจ็ด แอมป์นะครับ และสามารถใช้กับแผง Solar Cell นะครับ ขนาด ขนาดที่ให้กำลังงานสูงสุดไม่เกิน สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เหมาะสมสำหรับระบบไฟฟ้า Solar Cell ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต้องมีโหลดนะครับ ที่เหมาะสมด้วยนะครับ การทำงานนะครับ ตัวนี้จะมีระบบการชาร์จนะครับ แรงดันไฟที่เข้ามาจากแผง Solar Cell นะครับ จะต้องมากหรือมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง โวลต์นะครับ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จจะติดนะครับ แล้ววงจรจะเริ่มทำงานเริ่มชาร์จนะครับ ถ้าแรงดันที่เข้ามาไม่มีหรือต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จก็จะดับ วงจรก็จะ วงจรชาร์จก็จะไม่ทำงานนะครับ และเมื่อแรงดันแบตเตอรี่ที่ตั้งไว้นะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ จะมีแรงดัน สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ เมื่อแบตเตอรี่มีแรงดัน สิบสามจุดแปด โวลต์ ไฟแสดงการทำงานการชาร์จนะครับ ก็จะดับลง แล้ว นี่ก็คือไฟ standby นะครับ เมื่อแบตเตอรี่มีกำลังงาน พอไฟแสดงสถานะตัวนี้จะติดนะครับ แบตเตอรี่ต้องมีแรงดันไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด โวลต์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ เพื่อ backlight ไฟ backlight แอล ซี ดี นะครับ นี่เป็น แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณหนึ่ง นะครับ ครับ มาถึงขั้นตอนการใช้งานนะครับ และวิธีใช้งานนะครับ ขั้นแรกให้เสียบปลั๊กเข้าที่ Solar Cell ก่อนนะครับ นี่เป็นสายของ Solar Cell เสียบ ขั้วบวกเข้าที่ขั้วบวกนะครับ ของ Solar Cell นี่ขั้วแบตนะครับ เสียบ แบตเตอรี่นะครับขั้วบวกเข้าที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ค่อยมาเสียบสายที่แบตเตอรี่ทีหลังนะครับ เอาละฮะ เห็น หน้าจอแสดงการทำงานนะครับ เป็นจะเป็นอย่างนี้สัก สองถึงสาม วินาทีนะครับ ไฟ standby ขึ้นแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ในขณะนี้นะครับ แรงดันที่ Solar Cell อยู่ที่ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ ไฟตัวนี้ไฟแสดงสถานะการชาร์จติดนะครับ แรงดันที่แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้กระแสที่ที่ใช้งาน ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ที่โหลดนะครับ โหลดหลอดไฟตัวนี้ กระแสเป็นศูนย์นะครับ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ที่แบตเตอรี่ เราจะลองปิดนะครับ ปิดให้แรงดันที่ Solar Cell ลดนะครับ ตอนนี้ Solar Cell ที่ สิบสอง ตอนนี้ สิบจุดเก้า นะครับ ไฟตัวนี้ ไฟที่ชาร์จนี่ครับ ดับนะครับ เก้าสิบจุดเก้า ลองเปิดดู ไฟยังดับอยู่นะครับ นะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเปิด เปิดให้แสงเข้าแล้วนะครับ อ่า ไฟอยู่ที่ สิบสองจุด สอง โวลต์นะครับ ไฟแสดงสถานะติดนะครับ ชาร์จ การทำงานชาร์จนะ ลองปิดอีกทีนะครับ แล้วระหว่างที่รอเราก็มาต่อโหลด อืมอ๋อนะครับ โหลดก็คือหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ จะดูกระแสที่โหลดสิครับ อืม แรงดันที่แบตลดลงเหลือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ กระแส ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ ประมาณ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แรงดัน Solar Cell อยู่ที่ เก้า โวลต์นะครับ ลองเอาออก นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ สิบเอ็ด นะฮะ นะครับ standby อยู่นะครับ เอาละครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ออกแล้ว ไฟนะครับ แสดงการชาร์จนะครับ ทำงาน